เรายังมีสัญญาใน ONE แชมเปี้ยนชิพไหม
มีครับมียังมีสัญญาอยู่ในรายการ ONE แชมเปี้ยนชิพครับ
แต่รอบนี้นี่ก็มาสู้กับคมเพชรใน ONE ลุมพินีก่อน
ใช่ครับ
ส่วนจะชนะคมเพชรหรือจะแพ้ยังไง ก็เรายังมีสัญญาใน ONE แชมเปี้ยนชิพตัวหลักอยู่
ใช่ครับ
นนท์แฟนมวยเป็นห่วงเรื่องร่างกายเราอะว่าเราไม่ได้ต่อยนานอันนี้เราอยากจะบอกแฟนมวยว่ายังไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้วร่างกายผมก็เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่าผมได้ตั้งแต่ที่ผมแพ้โจเซฟลาซิลี่เนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ยคือ
อืม อืม
เป้าหมายของผมคือไม่อยู่แค่นี้นะเป้าหมายของผมคือผมจะต้องกลับไปทวงแชมป์คืนเส้นนั้นคืนให้กับคนไทยให้ได้
อืม อืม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 
คือผมก็ต้องพยายาม ฝึกซ้อมให้มันมากขึ้นครับ
กี่เดือนมาแล้วที่เราไม่ได้ต่อย
น่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้ครับ
เห็นบอกว่าก็ซ้อมหนักตลอด
ก็ซ้อมทุกวันครับใช่ครับซ้อมทุกวันครับ
ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา อืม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 
คือทุกคนมีเป้าหมายอยู่แล้วครับเป้าหมายของผมตอนเนี้ย
อืมอืม
คือต้องกลับบรรทวงบัลลังก์แชมป์ให้กลับคืนมาได้แล้วเราก็จะมีเป้าหมายต่อๆไป
ตอนนี้แชมป์ เส้นนี้อยู่กับใครตอนนี้
ตอนนี้อยู่กับ ลาโจเซฟลาซิลี่ครับ
อ๋อ ก็แน่นอนอยากจะเอาแชมป์คืนอยู่แล้ว
ตัวที่แพ้รถถังใช่ครับ
ครับ
อืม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 ก็ถือว่ามาประเดิมรายการนี้ก่อน
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่น่าโชคดีครับที่ได้มาต่อยในรายการนัดผมเลิกเป็นนัดแรกของรายการ
อืมอืมอืม อืม
ONE ลุมพินีครับ
อืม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 คืออยากจะให้พูดนนท์พูดถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยรุ่นน้องๆหน่อย
จริงๆแล้วเนี่ย
การอืม
การที่เขามาจัดรายการ ONE ลุมพินีครับหรือว่า มันเป็นโชคดีของน้องรุ่นหลังครับเพื่อที่จะสามารถเข้ามาต่อยในรายการนี้ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาต่อยในรายการ
ครับ อืม
ONE ลุมพินีแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อได้เพื่อที่จะ
อืม อืม
ไปต่อยในรายการ ONE แชมเปี้ยนชิพ
อืม
รายการระดับโลกเวทีระดับโลกได้ครับมันเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้
อืม อืม อืม
เหมือนที่คุณชาตรีพูดว่าสู้กับความจน
อืม
ให้ไปสู่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเราได้ให้เลี้ยงครอบครัวได้มีเงินเลี้ยงครอบครัวได้
อืมอืม อืมอืมอืมก็ต่อไปค่าตัวก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับในภายภาคหน้าหรือว่าต่อไปเนี่ยเงินรางวัลก็จะมากขึ้นค่าตัวจะมากขึ้นสำหรับน้องๆรุ่นหลัง
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยยกระดับมวยไทยขึ้นมาอย่างที่คุณชาตรี
อืม อืม
ได้พูดว่าเป็นการยกระดับมวยไทยของเราด้วยยกระดับประเทศของเราขึ้นมาด้วย
อืม อืม
ครับผม
ครับ
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ น้องๆรุ่นหลังเลยผมว่า
อืมส่วนตัวพระจันทร์ฉายเองแน่นอนเป้าหมายคือกลับไปเป็นแชมป์ ONE แชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิม
ใช่ครับเป้าหมายผมตอนนี้คือหนึ่งเลย
อืม
ผมจะต้องกลับไปทวงแชมป์ของผมคืนมาได้
แล้วพูดถึงวันที่20นี้หน่อยกับคมเพชรเป็นไงบ้าง
ก็สนุกแน่นอนครับ
อืม
ไม่ต้องห่วงแน่นอนครับเรื่องร่างกายผมเต็มร้อยแน่นอนครับ
อืม เวทน้ำหนัก
เสียเปรียบแน่นอนครับ
125
ก็ประมาณเวทนี้อยู่แล้วที่ต่อยกัน
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันเวทที่เล็กสุดแล้วครับรุ่นนี้ใช่ครับ
เล็กสุดแล้ว อืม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 แล้วการที่ต่อย นวมเล็กอ่ะน้องนนท์เป็นไงบ้าง
ก็อาจจะมีส่วนสำหรับคมเพชรนะครับ
อืม
ผมกล้าพูดเลยว่าอาจจะมีส่วนเพราะว่าจริงๆแล้วเราผ่านในจุดๆนั้นมาก่อนไฟต์แรกที่ผมต่อย 3A
อ่า อ่าอ่า
แรกๆก็ยังไม่กล้าต่อยครับ
อ่า
แต่พอถ้าเราไม่เกิดความเคยชินเนี่ยมีผลแน่นอนครับ
ครับไอ้นวมเล็กนี่คือถ้าต่อยโดนมันสามารถหล่นได้ไหมเลยไหมนนท์
มันสามารถหล่นสามารถแตกได้เลยครับมวยนี้ใช่ครับเหมือนที่ผมโดนมาเนี่ยก็โดนหมัดเหมือนกันครับถึงแตก
แตกได้เลยด้วย อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้โดนศอกโดนอะไรโดนหมัด
อ๋อมันกระแทกแรงนะมันก็เหมือน คาดเชือก
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
<laughs> เออประมาณนั้นอ่ะสุดท้ายฝากติดตามฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศครับแล้วก็ FC ของพระจันทร์ฉายครับแล้วก็ FC ของคนไทยครับในรายการวันที่ 20 นี้ครับ ONE ลุมพินีครับเป็นนัดปฐมฤกษ์นัดแรกครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็นักมวยคนไทยทุกคนครับที่จะต่อยกับชาวต่างชาติครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับก็ ตอนนี้ครับ ONE ลุมพินีครับแล้วก็ไทยการวันชิปพยายามยกระดับมวยไทยให้สูงขึ้นระดับประเทศให้สูงขึ้นมาครับก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ